อืมทุกคนผมอ่าผมต้องปรึกษาทุกคนหน่อยนะครับอันนี้ซีเรียสเลยนะอืม อันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> มันคือตัวอะไรหกเจ็ดเนี่ยเออเออคือ เออตัวอะไรเนี่ย <laughs> คือมันคือตัวอะไรเนี่ยไม่มีไม่ติดอะไรเลยเนี่ยทำเงินอยู่ เจ็ดจุดห้า ล้านต่อวิเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยตัวนี้เก่งนะเนี่ยเฮ้ยใช้ย่อยเลยนะครับเป็นระดับ secret ด้วยหกเจ็ด <laughs> ชื่อคือหกเจ็ด หกเจ็ดเลยอะหน้าตาก็คือหกเจ็ดคืออะไรเนี่ยอ้าว คืออะไร <laughs> คืออะไรเนี่ยผมกำลังหาข้อมูลอยู่นะครับว่าไอ้บักนี่เนี่ยคือตัวอะไรมาจากไหนนะครับก็คือผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เขาเนี่ยมาแจกแบบลับๆนะครับเป็นตัวลับที่แบบเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่ามีประวัติด้วยนะหกเจ็ดเนี่ยเป็น เอส ซี พี หกเจ็ด เหรอไม่รู้นะทุกคนนะว่าคืออะไรแต่ว่า มาใน brainrot เนี่ยมันแปลกนะทุกคนเพราะแต่ละตัวเขาจะมีประวัติของเขาเนี่ยทริปปี้ทรัปดาฟิโร่อ่ามั่วครับ <laughs> นะครับตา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 ซาฮูรุก็จะเป็นกาน้ำนะครับที่ผสม brainrot เข้าไปเออนูบิกินี่กูซีนี่นี่น่าจะมา Roblox นะครับ Roblox ผสมเข้าไปแล้วหกเจ็ดคืออะไร <laughs> มันมีประวัติอะไรเบื้องหลังเดี๋ยวเราอ่าไปเจาะลึกกันนะครับทุกคนอ่าแต่ก่อนอื่นแป๊บนึงนะอ่าผมหาเขาอยู่ตอนนี้สักครู่หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงผมหาเขายังไม่เจอตอนนี้อืมโอเคตอนนี้รู้สึกจะได้แหล่งครับเอ๋ทุกคนเห็นไหมตัวนี้ฟ้าฟ้าเลยครับหกเจ็ดตัวอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เคยเห็นน่าจะไม่มีใครเคยเห็นด้วยมั้งนะครับรู้สึกว่าอ่ะผมก็ถามแล้วนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวที่แบบมาใหม่ตอนอัปเดตพอแซมมี่บอกมาเหมือนจะหายากนิดหน่อยตอนมาเนี่ยคนให้ราคาดีมากตอนนี้ผมก็ซื้อไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าน้องคือตัวอะไรเนี่ยตัวนี้เนี่ยทุกคน <laughs> คือตัวอะไรเนี่ยหกเจ็ดอ่ะ หกเจ็ดครับทุกคนนี่ของจริงเลยครับหกเจ็ด เออน่ารักแฮะเออใช้ได้ครับดูดึงๆดีนะตัวนี้อ่ะแล้วก็ในอัปเดตนี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นเต้า Secret ที่เอ่อรวมได้นะครับแต่ว่าเขาจะต้องรวมตรงอ่า brainrot อีกตัวหนึ่งก่อนมันจะมีตัวหนึ่งใน brainrot นะครับเป็นเป็นส่วนผสมนะชื่อของเขาก็คือเป็นลูกของอ่าตาลาเลโอตาลาล่านะครับผสมกับคาปูชิโน่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> บาลาลิน่าคาปูชิน่าอ่าตัวนั้นครับทุกคนซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาทำกันด้วยดีกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำแค่เจ้าตัวของ brainrot ผสมก่อนเพราะว่ามันยากมากทุกคน <laughs> มันยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาหาเจ้าลูกของตาลาเลโอตาลาล่าผสมกับ บาลาลิน่าคาปูชิน่านะครับอ่าตัวนั้นคือตัวที่ทำยากที่สุดในอัปเดตนี้นะครับแต่ว่ายังสู้เจ้าตัวคลิปก่อนไม่ได้นี่ตัวนี้หกเจ็ดครับ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> เอามาเก็บสะสมสักหน่อย <laughs> ไม่รู้ตัวอะไร ชื่อคือหกเจ็ดไปเลยครับอ่าเป็นไงน่ารักมากเลยเป็นลักษณะหกเจ็ดครับหกเจ็ด หกเจ็ดรัวๆอืม น่ารักมาก น่ารักมากเลยตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับเขามีประวัติอยู่นะประวัติที่แบบเขา dark อยู่นะครับประวัติ dark dark มาก เนาะเป็น เอส ซี พี หกเจ็ด เดี๋ยวพาไปดูนะครับเย้ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากเลยนะเย้ เอาละเรามาดูประวัติน้องหกเจ็ดกันหน่อยดีกว่านะครับคืออะไรหกเจ็ดมีมมาแรกอ่าหกเจ็ดมีมนะครับเนี่ยทุกคนดูมัน dark มากเลยนะมันดูแปลกๆไหมทุกคนเราไปดูใน YouTube ดีกว่าน่าจะมีเยอะนะครับ YouTube เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาตัวต่อเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเป็นเจ้าเด็กคนนี้ครับทุกคนเขาบอกว่าคือ เอส ซี พี โย่เออนี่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  โอ้ เอส ซี พี หกเจ็ด เฮ้ยโอ้โหอย่างน่ากลัว
Recognition game, where the only real goal
เนี่ย เนี่ยเนี่ย อะไร <laughs> มันคือมีของคนอังกฤษอะทุกคนเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะเออเออ
numbers in the wild.
เห็นแค่เลขหกกับเจ็ดครับไวรัลหมดเลยเรียกได้ว่าคุณแค่โพสเนี่ยทำนิ้วหกกับเจ็ดครับผมคนกดไลค์ไปแสนหนึ่งเอาล่ะผมเลิกทำ YouTube แล้วไปโพสหกเจ็ดดีกว่า <laughs> คืออะไรเนี่ยไอ้สักคลิปอีกสักคลิป อ๋อ original ครับอันนี้ เย้ อ่า เอส ซี พี ครับอันนี้ อ้าว โอ้ โย โอ้ อ้าว ด้านขวานี่คือเป็นเพลงครับ อ่ะ <laughs> ฮะไป อืมอืม อืมคืออะไรเนี่ยขอบคุณช่องนี้ด้วยนะครับอ่าน่าจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนคือพยายามหาแหละว่าหกเจ็ดเนี่ยคืออะไรนะครับก็น่าจะมีที่มาที่แบบว่ามาจากแบบอะไรสักอย่างที่เป็นไวรัลนะครับเกี่ยวกับบาสเกตบอลนะแล้วก็กลายเป็น เอส ซี พี ครับโยงไปมั่วไปหมดเลยนะครับ <laughs> มีแค่เด็กคนนึงเนี่ยอ่าดีใจนะครับอาจจะพูดว่าหกเจ็ดนะครับก็เรียบร้อยเป็น เอส ซี พี ไปเลยแล้วกันอืมไอ้เจ้าตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอืมส่วนเจ้าตัวนี้ครับนี่คือเป็ดเป็ดตำรวจอะไก่ตำรวจสีชมพู <laughs> ตัวอะไรเนี่ยน่ารักชะมัดเลยแต่ยังไม่ใช่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นส่วนผสมนะครับเป็นอ่าบาลาลีน่านะครับเป็นลูกของเขานะครับสามตัวไปทุกคนหาสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะ อืมรอบนี้ก็ไม่ใช่ครับเราสามารถรีเจ้าตัวนี้ได้ไม่จำกัดนะทุกคนเดี๋ยวรอสี่นาทีนี้หมดก่อนก็ได้นะครับคือคือตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราแค่รีเซิร์ฟแบบใครที่แบบมีเซิร์ฟ วี ไอ พี ส่วนตัวเนี่ยก็คือแค่ shutdown เซิร์ฟแล้วก็เข้าใหม่นะทุกคนนะก็จะรีตรงนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากหาตัวนะว่าอยากจะได้ตัวอะไรนะครับอยากได้ secret ตัวไหนนะครับเรารีได้เลยนะไม่เหมือนอัปเดตก่อนครั้งก่อนเนี่ยเป็นนักเซิร์ฟนะครับรีไม่ได้คือต้องรอเวลาแบบทั้งวันอะ <laughs> คือรอนานมากแต่ว่าแบบนี้ก็ดีนะครับเราจะได้แบบแป๊บหนึ่งผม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 เอาใหม่ผมเอาใหม่ผมอยากลองยกดูว่ามีเขาจะพูดว่าอะไรทำไมหลุดเกมล่ะเฮ้ยผมว่าหกเจ็ดนี่แปลกๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกเจ็ดแปลกแปลกๆแล้วทุกคนเฮ้ย เอ้า หกเจ็ดหาย เอาเฮ้ย เฮ้ยหกเจ็ดหาย <laughs> หกเจ็ดหาย เอ้า หกเจ็ด เอาเฮ้ยโอ้โอ้หกเจ็ดหนีผมไปแล้วครับอะไรเนี่ยเพิ่งจ่ายมา <laughs> อะไรเนี่ยโอ้หายไปแล้วครับหกเจ็ดโอ้โหผมว่าแปลกๆแล้วผมว่าแปลกๆแล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ผมยกปุ๊บหายไปเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วเมื่อกี้พูดถึงไหนนะก็คือแบบสามารถรีเซิร์ฟได้แต่หกเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเอาตังเสียตังฟรีเอ้า โอ้ย เครียดเครียดเครียด <laughs> เครียดเลยทีนี้โอ้กูสาเสียตังมาโอ้เงินก็คือเงินเฮ้ยหายแบบนี้ไม่ได้นะไม่โถ อ่ะแต่ก็ยังดีนะครับที่ทุกคนยังได้เห็นนะโอ้หมดอารมณ์เลยแบบนี้ <laughs> หมดอารมณ์มาหาเลยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองรีเซิร์ฟไปดูนะครับเป็นตัวนี้ดูซิเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ารีเซิร์ฟได้จริงโอ้โหหมดอารมณ์หาเลย <laughs> กูสาเสียตังมาอืม โอ้เศร้าเลยทุกคนผมว่าหกเจ็ดแปลกๆครับใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้ช่วยบอกผมหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับช่วยบอกผมที <laughs> หกเจ็ดหายคือมันแอบแปลกๆมันแอบน่ากลัวแล้วอ่านี่ตัวนี้ครับตัวนี้นี่แหละนะครับที่เราจะต้องหามีเจ้าคาปูชิโน่บาลาลิน่าไม่ใช่คาปูชิโน่อันนี้คือแม่เขาเป็นบารานิน่าคาปูชิน่านะครับกับเจ้าตาลาเลโอตาลาล่านะครับอันนี้คือต้องเป็นผสมแรกก่อนแล้วค่อยผสมที่สองนะครับซึ่งยากมากนะตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าแล้วกันโหหมดอารมณ์เลยผมเนี่ยต้องหาเจ้าตาลาเล่ด้วยนะแล้วก็คาปูชิน่าด้วยนะครับเป็นแม่เขาแล้วก็จะออกมาเป็นลูกนี่เป็นลูกของเจ้าบาลาลิน่าคาปูชิน่ากับตาลาเลโอตาลาล่าครับโอ้โหน่ารักชังอ่ะงั้นคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอ้ <laughs> โหอีกตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวมันยากมากนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเลยหมดอารมณ์เลยแบบนี้อือหายเรียบร้อยครับเสียตังค์ฟรี แต่อย่างน้อยทุกคนก็ได้ดูครับไม่เป็นไร อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับ